เมื่อคืนวันที่ สิบสี่ สิงหาคม นายเอ็ด มาร์คี วุฒิสมาชิกของสหรัฐ นำคณะผู้แทนรัฐสภาสหรัฐเยือนไต้หวัน โดยเมื่อวานนี้ได้เข้าพบประธานาธิบดีไช่อิงเหวินและสภานิติบัญญัติ จากนั้นในช่วงบ่ายได้เดินทางออกจากไต้หวันที่สนามบินซงซัน เสร็จสิ้นภารกิจเยือนไต้หวันภายในเวลาไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นับเป็นการเยือนไต้หวันครั้งที่สองของสมาชิกวุฒิสภาสหรัฐ หลังนางแนนซี่ เพโลซีมาเยือนเมื่อสองสัปดาห์ก่อนการเยือนของสมาชิกสภาคองเกรสสหรัฐจุดชนวนให้เกิดความไม่พอใจของพรรคคอมมิวนิสต์จีน และก่อให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าสหรัฐท้าทายต่อนโยบายจีนเดียว นอกจากจีนจะส่งเครื่องบินลุกล้ำน่านฟ้าทางตอนเหนือ ตะวันตก และตะวันตกเฉียงใต้ของไต้หวันแล้ว ยังประกาศซ้อมรบด้วยอาวุธจริงบนยุทธภูมิฝั่งตะวันออก ครอบคลุมเขตน่านน้ำทะเลปัวไห่ และทะเลเหลืองอีกด้วย นอกจากนี้ในเดือนสิงหาคมนี้จีนมีการส่งเครื่องบินรบและเรือรบลุกล้ำน่านฟ้าและเส้นกึ่งกลางน่านน้ำไต้หวัน ตั้งแต่วันที่ เจ็ด สิงหาคมจนถึงเมื่อวานนี้ จีนส่งเครื่องบินรบลุกล้ำน่านฟ้าไต้หวันรวมแล้ว หนึ่งร้อยสามสิบหก ลำ เฉลี่ยมากกว่าวันละ สิบ ลำ เจ้าหน้าที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองไต้หวัน จับกุมผู้ต้องสงสัยปลอมแปลงเอกสาร ยึดของกลางเป็นเอกสารปลอมได้เป็นจำนวนมากหญิงชาวเวียดนามแซ่เหมยรายนี้ พร้อมกับสมาชิกแก๊งอีก สาม คน ถูกจับกุมข้อหาปลอมแปลงเอกสาร หลังสอบสวนพบแรงงานผีน้อยชาวเวียดนาม ที่เป็นลูกค้าของเธอทั้งหมด สามสิบสี่ ราย สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองไทเปกล่าวว่า หญิงรายนี้โฆษณาผ่านอินเทอร์เน็ตและโซเชียลมีเดียว่า เธอนั้นสามารถปลอมแปลงเอกสารได้ทุกประเภท และสามารถให้บริการได้อย่างครบวงจร สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองคาดการณ์ว่าตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงปีนี้อาจมีเอกสารปลอมรวมแล้วกว่าพันฉบับ และทำเงินได้มากกว่าพันล้านเหรียญ เจ้าหน้าที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองไต้หวัน ส่งตัวดำเนินคดีข้อหาสมรู้ร่วมคิด ปลอมแปลงเอกสารและฉ้อโกง สหภาพแรงงานกล่าวว่า เนื่องจากเกิดปัญหาขาดแคลนแรงงานในไต้หวัน อาจมีนายจ้างไม่น้อยที่เป็นเหยื่อแรงงานเอกสารปลอมเหล่านี้
当他不是持这个正式的正本的这个居留的文件的时候，其实他很容易雇主就在这种不明就里的状态之下，就雇佣了一个非法的移工。
ประธานสมาคมพัฒนาแรงงานต่างชาติไต้หวันกล่าวว่า ปัจจุบันมีแรงงานต่างชาติที่เป็นผีน้อยอยู่ไต้หวันแสนกว่าราย และมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นทุกปี เหตุผลเนื่องจากไต้หวันประสบปัญหาขาดแคลนแรงงาน นอกจากนายจ้างจะต้องจ้างผ่านขั้นตอนที่ถูกกฎหมายแล้ว ยังต้องตรวจตราเอกสารที่ลูกจ้างใช้ยื่นสมัครอย่างละเอียดด้วยแก๊งต้มตุ๋นกัมพูชาเปลี่ยนวิธีการหลอกคนอยู่เรื่อยๆ ล่าสุดใช้วิธีหลอกคนไปทำงานเป็นทีม ปัจจุบันมีผู้กำกับรายหนึ่งได้รับข้อความติดต่อไปถ่ายโฆษณาที่กัมพูชา เขารู้สึกได้ถึงความไม่ชอบมาพากล ผู้กำกับรายนี้ได้โพสต์ข้อความลงบน เฟซบุ๊ก นอกจากนี้ยังมีผู้ประสบเหตุอีกเป็นจำนวนมาก ต่างมาคอมเมนต์ถึงกลวิธีหลอกลวงที่แก๊งต้มตุ๋นเหล่านี้ใช้ ว่าเป็นกลอุบายเดียวกัน โดยใช้อักษรจีนตัวย่อ และชื่อบัญชีที่ดูออกว่าเป็นบัญชีปลอม ยื่นข้อเสนอที่น่าสนใจ รวมถึงคะยั้นคะยอให้เร่งลงมือสมัคร ยิ่งสมัครเป็นจำนวนมากยิ่งดี กลอุบายที่แก๊งเหล่านี้ใช้ มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง แก๊งต้มตุ๋นขยายเป้าหมายไปยังผู้กำกับ นักแสดง บุคคลในวงการบันเทิงเป็นต้นนอกจากนี้จากสถิติของกระทรวงศึกษาธิการพบว่าตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเป็นต้นมาได้รับแจ้งเหตุถูกหลอกไปทำงานต่างประเทศถึงสองเคส จุดหมายปลายทางคือเมียนมาและกัมพูชา จากการสำรวจของกลุ่มสวัสดิการสังคมพบว่ากลุ่มวัยรุ่นว่างงานหรือสภาพการทำงานไม่ค่อยดี จะตกเป็นเหยื่อได้ง่าย ขณะเดียวกันเด็กเร่ร่อนและกลุ่มเปราะบางก็ตกเป็นเป้าหมายของแก๊งนี้เช่นกัน
我我觉得最关键的问题是，这群孩子现在是无所事事的，有点弱肉相残啊，蛮多会会在他们的本身经济上的弱势。
หนึ่งในเก้าของเหยื่อชาวไต้หวันที่ถูกช่วยเหลือในไทยเมื่อหลายวันก่อน
这样没有问题。
ต้องสงสัยว่าเป็นสมาชิกของแก๊งค้ามนุษย์นี้ด้วย ล่าสุดศาลเถาหยวนฝากขังชายคนดังกล่าวแล้ว วันนี้ไต้หวันมีผู้ติดเชื้อยืนยันในประเทศสองหมื่นสองพันเก้าร้อยสองรายและเสียชีวิตสิบหก
那我们今天的本土病例有两万两千九百零多例哈。
ราย
那另外。
นอกจากนี้ไต้หวันมีการประกาศผ่อนคลายมาตรการกักตัวในการเดินทางเข้าประเทศ โดยจำนวนวันกักตัวยังเป็น สามบวกสี่ วันเช่นเดิม แต่ สี่ วันหลังนั้นสามารถกลับบ้านที่มีห้องส่วนตัวได้ แต่ไม่สามารถพักในโรงแรมปกติได้ สถานการณ์การแพร่ระบาดกลับมารุนแรงขึ้น ไต้หวันพบผู้ป่วยสายพันธุ์ บี เอ สี่ ในประเทศรายแรก นอกจากนี้ยังพบผู้ป่วยสายพันธุ์ บี เอ ห้า รวม สามสิบสาม ราย ศูนย์บัญชาการควบคุมโรคประกาศปัจจุบันพบการแพร่ระบาดของสายพันธุ์ บี เอ สี่ และ บี เอ ห้า ในชุมชน คาดว่าการระบาดจะรุนแรงขึ้นในอีก สอง สัปดาห์ จากการประเมินในช่วงระบาดสูงสุด อาจพบผู้ติดเชื้อใหม่สูงถึง สามหมื่น ถึง หกหมื่น รายต่อวัน